ครับ สวัสดีครับ ผมก็จะมาสอนเขียนโปรแกรมด้วยภาษา Java นะครับ ซึ่งต่อเนื่องจาก สอง คลิปแรกนะครับ ซึ่งคราวนี้ผมก็จะมาสอนปฏิบัติจริงๆ ด้วยเครื่องจริงนะครับ เราก็จะต้องมีซอฟต์แวร์ สอง ตัวที่สำคัญนะครับ ตัวแรกก็คือ อย่างที่บอกนะครับ ตัว Java เอส ดี เค นะครับ ซึ่งก็สามารถดาวน์โหลดได้จาก เว็บ Oracle นะครับ .com หรือ search จาก Google ก็ได้นะครับ อาจจะ search คำว่า Java เอส ดี เค Download นะครับ ก็จะต้องเลือก เลือกซอฟต์แวร์ที่ที่เราตรงกับเครื่องเรานะครับ ก็คือตัวอย่างเช่น Windows เอ็กซ์ แปดสิบหก หรือ Windows เอ็กซ์ หกสิบสี่ นะครับ ก็คลิกเลือกไปนะครับ เราต้องติดตั้งซอฟต์แวร์ตัวนี้ก่อนนะครับ ติดตั้งลงไปที่เครื่องเรา เมื่อเราติดตั้งตัวนี้เสร็จแล้ว เราก็ต้องติดตั้งอีก ติดตั้งซอฟต์แวร์ตัวหนึ่งนะครับ ก็คือ Eclipse นะครับ ก็ตาม ยู อาร์ แอล นี้นะครับ หรือจะเข้า Google แล้วก็ search เราก็ได้นะครับ คืออาจจะ search คำว่า Eclipse Download นะครับ ก็จะมาหน้านี้ ให้เราเลือกตัว Eclipse ไอ ดี อี for Java Developer นะครับ ตัวนี้นะครับ เราก็ติดตั้งตัวนี้ลงไปหลังจากที่ได้ติดตั้งตัว Java เอส ดี เค แล้วนะครับ ซึ่งเมื่อเราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็จะได้ ตัวโฟลเดอร์นะครับ ตัวโฟลเดอร์ที่เรา มีตัว Eclipse นะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ คราวนี้ให้เราสร้างโฟลเดอร์อีกตัวหนึ่งนะครับ ใน Drive C หรือ Drive D ก็ได้นะครับ อย่างเช่นผมจะสร้างที่ตัวนี้ Drive C นะครับ ชื่อ java underscore code นะครับ สร้างไว้ตัวนี้นะครับ java underscore code นะครับ แล้วผมก็จะมาเปิด Eclipse ซึ่งใน Drive C ที่เราสร้างเมื่อกี้เราจะใช้ในการเก็บ ตัว source code หรือตัว ไฟล์ภาษา Java นะครับ ที่เราพัฒนานะครับ เรากลับมาที่ Eclipse เราก็เปิด ตัวโปรแกรม Eclipse นะครับ รูปสัญลักษณ์สีฟ้าสีสีม่วงนะครับ เดี๋ยวมันคลิกขึ้นมานะครับ อ่าเพราะฉะนั้นให้เราเลือกไปที่โฟลเดอร์ที่เราสร้างไว้นะครับ อาจจะเป็นได D ได C ก็ได้นะครับ อย่างนี้ในที่นี้เครื่องผมมาเป็น C Java Code นะครับ ก็เปิดกดโอเคไปนะครับ อ่าเครื่องก็จะรันใช้เวลาสักครู่นึงนะครับ ก็จะมาหน้านี้ นะครับ ถ้าเครื่องใครแรมน้อยอาจจะช้านิดนึงนะครับ ก็ต้องรอ หน้านี้ก็จะเป็นหน้า Welcome เลยนะครับ จะอ่านเล่นก็ได้นะครับ หรือจะปิดไปก็ได้นะครับ ปิดก็กดโค้ด ก็จะมาหน้าว่างๆนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นเมนู ตรงนี้ก็จะเป็น Package Explorer นะครับ Package Explorer ก็จะเป็นพื้นที่ที่ เราจะมองเห็นโปรเจกต์ของเรานะครับ หรือพวกไฟล์ต่างๆนะครับ ตรงนี้ ส่วนด้านข้างนี้ก็จะเป็นเครื่องมือต่างๆนะครับ ด้านล่างก็จะเป็น Message ที่เราจะต้องใช้ในการดู Error ดูข้อมูลต่างๆนะครับ อ่าเราก็จะเริ่มโปรแกรมแรกเลยนะครับ โดยจะเปิดเป็นโปรเจกต์ขึ้นมาก่อนนะครับ ให้ไปคลิกที่ไฟล์นะครับ ไฟล์มาแล้วก็มาที่ new นะครับ แล้วก็มาเลือกที่ Java Project นะครับ Java Project อ่า ตัวนี้เราให้เราตั้งชื่อไปนะครับ เป็น test หนึ่ง T ตัวใหญ่นะครับ สังเกตตัว T จะตัวใหญ่นะครับ แล้วก็กด next นะครับ กด next ตรงนี้ก็จะมีข้อมูลที่บอกเรานะครับ ก็ในที่นี้ก็ยังไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ ให้กด finish ไปเลยนะครับ นะครับ เราก็จะเห็นว่าทาง Project Explorer ก็จะมีนี่โฟลเดอร์ตัวนี้ขึ้นมานะครับ ถ้าเราคลิกแตกออกมาก็จะเจอตัว source ตัวนี้ ซึ่ง source ตัวนี้ถ้าเราไปดูมันก็คือใน Drive C เมื่อกี้นะครับ ที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ย ก็จะมีใน Java Code เนี่ย ใน test หนึ่งนะครับ จะมีโฟลเดอร์ถูกสร้างขึ้นมานะครับ ถ้าเราเข้าไปดูก็จะมีโฟลเดอร์ที่ที่ทาง Eclipse สร้างให้เราเยอะแยะเลยนะครับ อย่างเช่น src ตัวเนี้ยก็จะเป็นที่เก็บ source source code นะครับ หรือโปรแกรมภาษา Java นะครับกลับมาที่ Eclipse นะครับ คราวนี้ให้เราเพิ่มไฟล์ที่เป็น .class นะครับ หรือตัวไฟล์ที่เป็นภาษา Java เข้ามานะครับ ให้เราคลิกคลิกที่ src ตัวนี้นะครับ แล้วก็คลิกขวา คลิกเมาส์ปุ่มขวานะครับ แล้วก็มาที่ new new แล้วก็มาที่ class นะครับ มาที่ class ก็จะมาหน้านี้นะครับตรงนี้ก็จะมีเยอะแยะเลยนะครับ ให้เราอย่าเพิ่งไปสนใจมันนะครับ ให้เรามาตั้งชื่อตรงนี้เป็น my class นะครับ สังเกตว่า M ตัวใหญ่นะครับ C ตัวใหญ่ my class หนึ่งนะครับ my class หนึ่ง หรือชื่ออื่นก็ได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยผมจะให้เป็น main class นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะติ๊กติ๊กช่องนี้ด้วยนะครับ which method stub would we like to create เราก็ติ๊กตรงนี้ public static void main นะครับ อ่าโอเค ในเบื้องต้นก็เท่านี้ก่อนนะครับ ก็กด finish อ่าจะเห็นว่าตัว Eclipse ก็จะสร้างเป็น skeleton มาให้นะครับ หรือเป็นโค้ดอัตโนมัติอัตโนมัติมาให้เราเลยนะครับ ถ้าเราดูในส่วนนี้ก็คือตัวตัว class นั่นเองนะครับ ก็คือ public class นะครับ แล้วก็ชื่อ myClass หนึ่ง ที่เราสร้างนะครับ ตรงนี้จะมีปีกกาเปิดนะครับ ก็คู่กับปีกกาปิดตัวนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นคอมเมนต์นะครับ เป็นคอมเมนต์ คอมเมนต์นี้เราลบออกก็ได้นะครับ สมมุติเราลบออกครับ ตรงนี้ก็เป็นคอมเมนต์เหมือนกันนะครับ ลบออกก็ได้นะครับนะซึ่งเขาจะบอกว่า auto generate method stub นะครับในเบื้องต้นก็ยังไม่ลบก็ได้นะครับ หรือจะลบก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ จริงๆก็คือโค้ดจริงๆที่เราต้องการก็มีแค่นี้เองนะครับอ่าคราวนี้ก็มาดูตัวนี้สังเกตว่าจะมีตัวนี้นะครับ ที่เราเคยเรียนไปในคลิปที่สองนะครับ ก็คือตัว method main นั่นเองนะครับ ก็คือ public static void main เห็นไหมครับ string s ใหญ่นะครับ สังเกต s ตัวใหญ่ ก้ามปูเปิดปิด args นะครับนะครับ แล้วก็ปีกกาเปิดปีกกาปิดนะครับ นี่ก็คือตัว method main นั่นเองที่เป็นประตูเข้าสู่ ตัว Java Application ที่เราเรียนกันมาในคลิปที่ สอง นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในเบื้องต้นเราจะมาลองทดสอบโปรแกรม Hello World กันนะครับ ง่ายๆก็คือเราพิมพ์คำสั่งไปในนี้เลยนะครับ ก็คือ system dot อ่าอันนี้ถ้าเรารอแป๊บหนึ่งเนี่ย เครื่องก็จะขึ้นตัว intelligent ขึ้นมาให้นะครับ ตัวช่วยขึ้นมาให้ แล้วก็เลือกนะครับ บางครั้งเราก็เลือกดับเบิลคลิกเอาก็ได้นะครับ แล้วก็กดคลิกนะครับ แล้วก็เลือก print ln นะครับนะครับ บางครั้งก็ต้องเขียนเองด้วยนะครับ บางครั้งก็ต้องเลือกเอา อ่า ตรงนี้ก็ใส่ฟันหนูเข้าไปนะครับ ก็เป็น hello world นะครับ ตรงลืม semicolon ปิดท้ายนะครับ สังเกตว่าตัวแดงเมื่อกี้จะหายไปนะครับ แล้วก็กด save แผ่นดิสนะครับ กด save โปรแกรมแรกก็เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้ว คราวนี้เราจะมาลองทดสอบการรันนะครับ ทดสอบการรัน ก็มาที่ให้มาที่ตัวรูปสีเขียวนี้นะครับ แต่คลิกที่สัญลักษณ์รูปนี้นะครับ สามเหลี่ยมชี้ลงนะครับ ให้มาเลือกที่ run configuration นะครับ run configuration แล้วให้เราดับเบิลคลิกที่ Java application นะครับ ดับเบิลคลิกจะมีตัวนี้แตกออกมานะครับ my class ตัวนี้นะฮะ สังเกตว่าตรงนี้จะชื่อ test หนึ่งนะครับ ตรงนี้ชื่อ my class ก็คือเป็น main class นั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็เป็นโปรเจกต์นะแล้วเราก็รันได้เลยนะครับ กดคลิกรันด้านล่างนะครับ สังเกตเห็นว่าตัว Hello World ก็จะขึ้นมาด้านล่างนะครับ โปรแกรมนี้ก็คือสิ่งที่เราเขียนลงไปตามที่เราเขียนลงไปนะครับ อันนี้เราจะลองทดสอบอีกนะครับ โดยการ Copy นะครับ คลุมแล้วก็ Copy มาวางนะครับ เราอาจจะเขียนอะไร thank you ก็ได้นะครับ save นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้าเรารันครั้งที่สองเนี่ยเรามาเลือก run as เลยก็ได้นะครับ run as แล้วก็เลือกเป็นตัวนี้ Java application นะครับ มันก็จะรันได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ก็ในคลิปนี้ก็ผมขอพูดเพียงเท่านี้ก่อนแล้วนะครับ เพื่อให้เป็นดูเป็นตัวอย่างนะครับ ขอบคุณครับ